ในปัจจุบันมีอัตราของประชากรผู้หญิงเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากผู้หญิงปัจจุบันเริ่มมีประจำเดือนเร็วตั้งแต่อายุ 12-13 ปี ขณะที่คนสมัยก่อนเริ่มมีตอนอายุ 15-16 ปี จึงส่งผลให้ตลาดของผ้าอนามัยมีการเติบโตมากขึ้น เพราะผ้าอนามัยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อผู้หญิงทุกคน จากข้อมูลพบว่าผู้หญิงไทยใช้ผ้าอนามัย 12 แผ่นต่อเดือนต่อ 1 คน ในประเทศไทยมีผู้หญิงที่อยู่ในวัยมีประจำเดือนราว 21 ล้านคน หรือ 32% ของประชากรไทย แต่เราเคยรู้หรือไม่ว่า มีผู้หญิงกลุ่มนี้อยู่จำนวนเท่าไหร่ที่ไม่สามารถเจียดเงินมาซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าอนามัยใช้ในวันนั้นของแต่ละเดือน
จากข้อมูลข้างต้นทำให้เห็นว่าผ้าอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งกลายเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก และสะสมมากขึ้นในแต่ละปี พวกเราจึงได้คิดค้นผ้าอนามัยที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้มากถึง 72 ครั้งต่อ 1 แผ่น
วิธีการใช้แผ่นรองรับประจำเดือนสำหรับผู้หญิงแบบนำกลับมาใช้ใหม่และใช้ได้ครั้งเดียวในภาวะปกติและภาวะสงครามนะคะ ได้ผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ คือนำผ้าอนามัยมาใส่โดยใช้ที่ยึดเป็นกระดุม หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะคะนำมาแช่น้ำที่ผสมเบกกิ้งโซดา 15-30 นาที และซักด้วยสบู่เด็กให้สะอาด หลังจากนั้นนำไปตากแดดและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นผลการทดลองการดูดซับเลือดของผ้าอนามัยแบบนำกลับมาใช้ใหม่ และสามารถใช้ได้ครั้งเดียว ภายใน 1 แผ่นค่ะ โดยปริมาณเลือดที่สามารถรองรับได้นะคะ คืออยู่ที่ 5 มิลลิลิตรถึง 30 มิลลิลิตร และปริมาณเลือดที่ไม่สามารถรองรับได้อยู่ที่ 40 มิลลิลิตรค่ะ ผลการทดลองอายุการใช้งานของผ้าอนามัยแบบนำกลับมาใช้ใหม่ ภายใน 1 แผ่นค่ะ โดยที่ภายใน 1 ปีนะคะ จะมีการซักไปทั้งหมด 72 ครั้ง โดยเฉลี่ยคือ 1 เดือนมีการซักทั้งหมด 6 ครั้ง ซึ่งปรากฏว่าสามารถใช้งานได้ ดังนั้นนะคะ การใช้งานขึ้นอยู่กับตัวผู้ใส่ว่าทำความสะอาดได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะการทำความสะอาดผ้าอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญ ทางผู้จัดทำแนะนำให้เปลี่ยนผ้าอนามัยใหม่เมื่อใช้งานครบ 1 ปีค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำจึงได้คิดค้นและวิจัยแผ่นรองรับประจำเดือนสำหรับผู้หญิงแบบนำกลับมาใช้ใหม่ และแบบใช้ได้ครั้งเดียวในภาวะปกติและภาวะสงคราม เพื่อช่วยให้ลดปัญหาการขาดแคลนผ้าอนามัย ทางผู้จัดทำจึงได้คิดค้นเพื่อสามารถใช้ในภาวะฉุกเฉินหรือชีวิตประจำวันได้ มีประสิทธิภาพต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ